สวัสดีครับ ผู้ปกครองม สามทับห้า ทุกท่านนะครับ หลังจากวันนี้ผมได้มีการประชุมเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดวัคซีนในนักเรียนนะครับ ก็จะมาแจ้งข่าวสารก่อนนะครับว่าจะมีการฉีดวัคซีนให้ นะครับ ซึ่งวัคซีนที่ฉีดให้เป็นไฟเซอร์อย่างเดียวนะครับ โดยจะไม่มีการบังคับนะครับ หรือว่าเชิญชวนอะไรเป็นเป็นตามความสมัครใจเลยว่าฉีดหรือไม่ฉีดนะครับ ก็ มันจะมีขั้นตอนอยู่ประมาณ สองถึงสาม ขั้นตอนเนาะขั้นตอนขั้นตอนนี้คือการขั้นตอนแรกก็คือการสอบถามความประสงค์ก่อนนะครับ ผ่านทางไลน์ผ่านทางอะไรอย่างเงี้ยนะว่าจะให้บุตรหลานของท่านฉีดหรือไม่ฉีดนะครับ โดย ขั้นตอนต่อไปนะสมมติสมมุติว่าผมได้ทำการสอบถามเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นการเอ่อให้ผู้ปกครองนะครับ ได้เขียนใบยินยอม แล้วก็เซ็นรับทราบเหมือนกัน แจกเงิน สองพัน เลยครับ และขั้นตอนสุดท้ายก็อาจจะเป็นการนัดวันและเวลาฉีดเนาะโดยถ้าสมมุติเสร็จนะครับ จะเริ่มฉีดได้วันที่ สี่ ตุลานะครับ มันจะเริ่มฉีดประมาณวันที่ สี่ เนาะอาจจะช้ากว่านั้นนะครับ แล้วก็ ผมจะมาชี้แจงว่าเอ่อเดี๋ยวผมจะมีแบบสอบถามไปนะครับว่าใครฉีดหรือไม่ฉีดนะครับ แต่วันนี้จะมาอธิบายให้ฟังว่าเอ่อเราลองดูกันดีกว่านะครับว่า วัคซีนของไฟเซอร์เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะผม search คำว่าไฟเซอร์ในเด็กนะครับ ก็ผู้ปกครองสามารถไป search หาได้เลยนะครับว่ามันมีความปลอดภัยไหมมันมีผลกระทบอะไรบ้างนะครับ ลองหาจากหลาย ๆ แหล่งนะครับ ก่อนนี้ก็จะบอกว่าฉีดและปลอดภัยได้เด็ก ห้าถึงสิบเอ็ด ปีนะครับ ไบออนเทค เผยใช้วัคซีนได้ผลในเด็กใช้ หนึ่งถึงสาม หนึ่งส่วนสาม โดสของปกติอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ลองมาดูอันนี้กันครับ อันนี้น่าสนใจนะครับเขาบอกว่า เป็นจะเป็นกราฟเปรียบเทียบไฟเซอร์กับซีโนฟาร์มนะครับ แต่ ของเรานะครับจะฉีดแต่ไฟเซอร์นะ เราไม่ได้เลือกนะครับ แล้วก็มาดูไฟเซอร์กันนะครับ กลุ่มเป้าหมายจะเป็นเด็กอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีนะครับ ก็จะเป็นช่วงเด็กมัธยมพอดีเลย ฉีดเพื่ออะไร ฉีดเพื่อให้สามารถทำการเปิดเรียนได้นะครับ ก็มีการสำรวจฮะหนึ่งสัปดาห์ แต่ของกรมเราเพิ่งจะมาเนาะ สหรัฐพบเด็กอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปี หนึ่ง ล้านคนที่ได้ฉีดไฟเซอร์ หนึ่ง ล้านนะครับ พบมี กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ สิบหก รายจาก หนึ่ง ล้านนะครับ แล้วก็ เจ็ด วันหลังจาก ฉีดนะครับ พบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ เดี๋ยวนะ ใน เจ็ด วันหลังจากได้รับวัคซีนในเข็มที่สองมากกว่าเข็มแรก สรุปง่ายก็คือ เอ่อ ถ้ามันจะมีอะไรเนี่ย มันอาจจะเป็นในเข็มที่สองนั่นเองนะครับ แล้วก็ เพศชายมีอัตราการเกิด สามสิบสอง ต่อ หนึ่ง ล้านก็คือมากกว่าเพศหญิงนะครับ มากกว่านั่นเองนะครับ เพศหญิงจะเป็น หนึ่ง เป็น สี่ ต่อ หนึ่ง ล้าน ซึ่งอัตราส่วนนี้มันเป็นอัตราส่วนที่น้อยมากๆนะ ผมต้องบอกว่าน้อยมากๆ ก็ อยู่ที่ผู้ปกครองนะครับว่าจะ ตัดสินใจ ไม่ฉีด หรือว่าจะตัดสินใจฉีดแล้วรอ แล้วรอดูความเสี่ยงนะครับ แต่เป็นความเสี่ยงที่น้อยนะ หรือว่าจะอาจจะถ้าเด็กเปิดเรียนไปแล้วฉีดติดโควิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผู้ปกครองลองหาข้อมูลดูนะครับ วันนี้ผมจะมาประชาสัมพันธ์ก่อนส่วนเรื่องของแบบสำรวจนะครับ ก็อาจจะเป็นอย่างช้าในวันพรุ่งนี้นะครับ ผมจะส่งแบบสำรวจให้นะครับสำหรับวันนี้จะมีเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ